ถ้ามันรู้ไปที่ว่าเรามันจะซวยสองวันติดอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปตท
แม่ละมา
แม่ละมาดนะครับผมก็แน่นอนถ้าเราอยู่ที่นี่ก็แสดงว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือ กลอเซโล
กอเซโล
นะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ชื่อเดินดง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น เช้ามากเลย แต่ว่าอยากลอง
อร่อย
อืมอร่อย แล้วเดี๋ยวชิมน้ำแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมหมูตุ๋นกันดูว่าเป็นไง
อร่อยนิ่ม
ดีว่ะ
อร่อย
มันละลายในปากเลยทุกคน อืมอร่อย ไอ้อ้วนจะหลับแหละ
เออเหมือนลูกจะหลับลูกง่วงอ่ะป๊าเสร็จแล้วค่ะ
ก็ ทริปนี้นะครับ เป็นทริปแบบยาวๆนิดหนึ่ง เพราะว่า เรา ตั้งใจจะมา ทำบุญกับเพื่อนๆชาวแก๊งที่อุ้มผาง อ่าแม่สอด
แกงที่เราซื้อ
อ่า ที่รอซูนะฮะ ที่ ปรากฏไปเมื่อคลิปที่แล้วนู้นนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือแม่ตะวอนะครับ ก็เป็นท่าเรือที่สามารถที่จะข้ามไปฝั่งพม่าได้นะครับ โดยที่แบบไม่ต้องอาใช้เอกสารอะไรเลยนะครับ ก็คือข้ามไปเที่ยวแล้วก็กลับมานะครับ ผมฝั่งด้านหลังเราก็คือเป็นพม่านะครับ ผมก็จะเป็นแบบ มีวัดมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ที่นี่นะครับ ผมล่องเรือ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 แบบเรือยาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือสามร้อยบาทก็คือจะล่องจาก จากนู่นนะครับ จากฝั่งด้านบนนู้นนะครับ ผมล่องไป ด้านล่างตรงนู้นแล้วก็ขึ้นกลับขึ้นมา สามร้อยบาททั้งลำนะครับผมซึ่ง ผมว่าไม่แพงนะ ถ้าสมมติว่าใครแบบมีเวลาแล้วก็ <laughs> แดดไม่ร้อนแบบเนี้ยแล้วก็ไม่มีน้องหมามาด้วยนะครับ ก็ผมว่าก็น่าน่าสนใจ นะครับผมเนี่ยหนูเขาจะล่องเข้าไปตรงนู้นกันครับเนาะ เห็นปะ ข้ามไปฝั่งพม่านะครับผมฝั่งนู้นก็จะสามารถข้ามไปก็ขึ้นได้เลย ก็เป็นฝั่งพม่าเลยนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะ เดินทาง ต่อ นะครับผมเพื่อที่จะไป กลอเซโล ตอนนี้เรามาถึงเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วไอ้อ้วนติดไอ้อ้วนติด อ้วน หนึ่งศูนย์ห้า โรดคอฟฟี่ อยู่ตรงสะพานนี้เลย วิวดีมากแล้วข้างล่างแบบ มีที่เดินไปตรงนู้นด้วยนะแจ่มเลย ไปไปดูข้างในกัน ไปอ้วนเดินนำเลย โอ้ แจ่มมากเลย นี่นะครับ น้ำไหลเชี่ยวมาก น้ำใสมากเวอร์ อ้วนอ้วน ทางนี้ลูก อ้วน ไม่เอาแล้วกลับแล้ว กลับแล้วกลับเองด้วย ไม่อยู่แล้ว ลงไม่ได้เนี่ย อย่าโดนนะ ชอบเปล่า ชอบเปล่า ชอบน้ำจริงเลยเด็กคนเนี้ย หืม ชอบน้ำชอบสะพานไม้ไผ่ แม่ง ถึงแล้วโอ้ย ทางเข้านะพี่ครับ อีกกี่กี่เท่าไหร่ถึงมันกะละโกโจเลย ร้อยกลางเขา โชคดีที่ยังมีเรา <laughs> มีพี่คันหนึ่งเขา เขาช่วยเหลือพยายามช่วยเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ความร้อนมันขึ้น จะถึงอยู่แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเอง พี่เอ่อไม่ทราบว่ากลางตรงไหนได้บ้างครับพี่
อ๋อเดี๋ยวแถวนี้ได้เลย เดี๋ยวนี้ฮะได้หมดได้หมดแล้วครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ กะละโกโจนะครับผมก็เป็น ลานที่อยู่ติดกับ กลอเซโลนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะไปกลอเซโล แต่ว่า วันนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็คือรถเนี่ยความร้อนขึ้น อ่าไม่ไม่ใช่ความร้อน อ่าเป็น น้ำมันเครื่องครับ ตัวเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์อ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หม้อน้ำนะ มันร้อนมัน heat จัดมากเลย แล้วผมก็ต้องดับไว้กลางทางเว้ย จนแบบมีพี่คนหนึ่งมาช่วยนะครับ ก็จะพยายามที่จะลากผมขึ้นไป ก็คือแบบใช้เชือก ติดกับรถเขาแล้วก็ ลากรถผมขึ้นไป แต่เผอิญผมแบบเอาพัดลมเป่าเครื่องให้มันเย็นจนระดับเวลาประมาณนึงแล้วอ่ะ ก็เลยแบบว่า อ่า เครื่องกลับมาเป็นปกติ ก็เลยขับขึ้นมาได้ นะครับ แต่ก็แอบกังวลเพราะว่าถ้าเกิดมันรถเสียหรือเป็นอะไรขึ้นมา ก็อาจจะ ลำบาก เรื่องใหญ่ มันมีอยู่ช่วงเนินที่แบบ ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะแบบพยายามแบบ
ถอยขึ้นถอยลง
ถอยขึ้นถอยลงอยู่สักพักหนึ่งเลยอ่ะก็เลยแบบ ตอนแรกก็ถอดใจเลยนะจะขึ้นยังไงวะจนแบบ อ่าคุณน้อยเขาบอกลองอย่างนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะขึ้นได้ก็โอเคถ้าขึ้นได้ก็ไปต่อ แล้วก็ขึ้นมาเจอร้านค้า เจอตรงร้านค้าร้านค้าบอกว่า ช่วงนี้หมอกไม่มีแล้วนะครับ
อากาศก็ไม่ค่อยเย็นแล้วค่ะ
อากาศก็ไม่ค่อยเย็นแล้วนะครับไม่หนาวแล้วนะครับร้อนแล้วนะครับ เอ่อไม่มีหมอกแล้วนะครับผมนี่แบบ ถอดใจรอบที่สอง แต่ก็ คุยกับพี่หนาว่า ถึงแล้วอ่ะมาถึงแล้วเอามาลองดูมาให้สุด มีไม่มีเจอไม่เจอเราจะเป็นผู้แบบประสบภัยเป็นผู้โชคดีไม่เจอหมอก ก็ให้มันเป็นไปนะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าพรุ่งนี้จะเจอหมอกไหมนะครับสำหรับ วันนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายตอนเซตแคมป์ตอนทำอะไรเพราะว่าวันนี้แบบทั้งด้วยของเวลาด้วยของอุบัติเหตุด้วยของ ความวุ่นวายครับมันค่อนข้างที่จะแบบ เหนื่อยเอาตรงเหนื่อยขับรถตั้งแต่เที่ยงคืนจนมาถึงนี่หกโมงเย็น เหนื่อยมาก <coughs> ก็เลยไม่แทบไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ก็ภาวนาให้ฝนตกปล่อยๆก็ได้ เผื่อหมอกจะขึ้น
เบาได้เบา เบาได้เบานะ
เออเพราะว่าแต่ถ้าพรุ่งนี้เช้าลมนิ่งนะก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีก็ ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วเราไปบังคับอะไรมันไม่ได้ ก็เอาไว้ มาลุ้นกันตอนเช้าครับผมไปนอน วันนี้ไม่มีทะเลหมอกมีแต่ว่าอยู่ต่ำ มากๆ ก็เดี๋ยวรอดูสายทีตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเจ็ดโมง นี่ครับ อยู่ต่ำมากอะต่ำเลย แต่ว่าหมอกมันฟุ้งนะครับวันนี้ลมแรงเมื่อคืน ตื่นแล้วเหรอ หืม ไหนทะเลหมอกอ่ะ ต้องโชคดีขนาดไหนเนี่ย มาก็ถึงกลอเซโลแต่ไม่เจอทะเลหมอก จริงๆมันมีนะแต่ว่ามันแค่อยู่ข้างล่างเฉย แอบเสียใจนิดๆ
อันนี้เมื่อคืนนอนที่ที่ไหน
กะละโกโจครับ
อ๋อ กะละโกโจที่มีทะเลหมอก
มีเลยนะ
ทะเลหมอก
ไม่มีมีแต่ต่ำมาก
อ๋อที่นี่เมื่อเช้าก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
หยิบพระฉันข้าว นี่ฮะ มีแต่น้อย ตกกระจายหมดไอ้เหี้ย
ร้อนจุง
ร้อน
ร้อนจุงอยากจะเปลี่ยนเสื้อแล้วจ้ะ
หมอกด้านล่างก็ยังพอมีอยู่นะฮะ
สาธุนะเดินทางมาเจอกันข้างบน สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาภวาชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง พระลังโมนาสาธุ ไม่มีไม่มีสติกเกอร์นะนี่เอาไปทิ้งไว้
ขอบคุณครับหลวงพี่
ปฏิทินว่างๆมาเที่ยว
ขอบคุณครับหลวงพี่ครับ
ว่างมาเที่ยวประจวบได้นะ
โอ้ได้ครับหลวงพี่ที่ประจวบแล้วครับเนี่ย
ใช่
โอ้
โอ้วัดสวย
สวยมากวัดทางสาย
ใช่บางสะพานนะ
หลวงพี่อยู่อยู่อยู่ประจวบแล้วหรือว่า
อ่าอยู่อยู่ไปอยู่ประจวบแต่บ้านบ้านเกิดอยู่อยู่อยู่สุพรรณ
อ๋อหลวงพี่อยู่วัดที่ประจวบกันเหรอครับ
อ่า
เดี๋ยวไว้มีโอกาสแวะไปหานะครับ
อ่าได้ได้ได้ครับ
สวัสดีครับ
ปลอดภัยครับ
ครับผม
ค่ะ
หาตรงไม่มีติ๊กเกอร์
อันนี้เร็ว
ก็พอดีมาเจอหลวงพี่เขาทานฉันก๋วยเตี๋ยวอยู่
ฉันเพฉัน
นะครับฉันเช้าฉันเช้าเออฉันเช้าหรือฉันเพลฉันเช้า
ฉันเช้า ฉันเช้ามั้งเช้า
ก็ เลยถือโอกาสทำบุญก็เลย
ทำบุญเลี้ยงเพล
ถวายพระทหารหลวงพี่ก็เลยให้พรนะครับแล้วก็ให้
อืม ปฏิ
เป็นปฏิทินมา
ปฏิทินวัดสวยเนาะ
สวยมากวัดทางสายนะทุกคนอยู่ประจวบ
น่าไป
ติดทะเลด้วยนะ สวยมาก
เดี๋ยว
แล้วก็จะมีที่วัดก็จะมีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วยนะ
ต้อง
อยู่ติดทะเล
ติดทะเลเลยอำเภอบางสะพาน
ใช่ข้างในจะเป็นประติมากรรม
โอ้สวยมากหลวงพี่
เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่เก้า
อันนี้ อันนี้เป็นเป็นพระอะไรนะหลวงพี่
อ่าอันนี้เป็นพระใหญ่จะอยู่ลงจากบันไดมาอีก
อ่า ผมอยู่กรุงเทพครับหลวงพี่ ครับผม
อยู่อำเภอบางสะพาน อ่า
อ่าบางสะพาน
ข้างในจะเป็นประติมากรรมวาดด้วยมือหมดเลย
โอ้
แล้วก็จะมียอดตรงนี้จะบรรจุพระ แต่ว่าเขาจะเปิดแค่ปีละครั้งถ้าโยมมีโอกาสก็ไปเป็น
เปิดเมื่อไหร่คะหลวงพี่
วันวิสาขะ
อ๋อ
คือคือชั้นบนนะนะชั้นที่ประดิษฐานพระเป็นพระทองคำแท้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็บุษบก
โอ้
ถอดแบบมาจากวัดพระแก้วบุษบก
โอ้
แต่ข้างในก็เป็นประติมากรรมมือหมดเลยใช้มือวาดหมดเลย
อื
โอ้
ม
เป็นช่างภาพที่
เป็นเป็นจิตรกรรม
ในวัง อ่าเป็นช่างภาพที่เขาทำในวัง
อ่า
อ๋อน่าไปเนาะ
ก็มีมีเสด็จเตี่ยด้วย
ใช่
โอ้หลวงพี่
เตีย ส่วนวัดจะอยู่ข้างล่าง วัดอ่า
อ๋อ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นโบสถ์
เป็นมหาธาตุเจดีย์
เอาว่าธาตุเจดีย์โอ้สวยมากหลวงพี่ สาธุครับ
สวยสวย เออมันก็จะมีที่เที่ยวทะเลอีกหลายที่ดำน้ำเกาะทะลุอะไรอย่างเงี้ยแถวนั้น
เออ อ่า
ดำน้ำไปดำ
เออก่อน
ได้เลยครับเดี๋ยวมี
ต้องไปบ้านไปไปหลวงพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าเราต้องไปหาแก๊ง
ก็ นะครับ หลวงพี่เขาอยู่กันที่วัดประจวบนะครับที่
ไว้อะไรนะ
ไม่ใช่เอ่อบางสะพานบางสะพาน อ่ะ ทีนี้เราก๋วยเตี๋ยวได้แล้วผมสั่งกะเพราไปด้วยผมหิวมาก มีกาแฟ
ก็ได้อยู่
เพราะมันรู้ไปที่ว่าเรามันจะซวยสองวันติดอ่ะ
นะ อ๋อ
อ่าเรามาจากกะละโกโจนะครับผมก็เมื่อคืนนอนที่กะละโกโจซึ่ง ก็มีหมอกมีทะเลหมอกแต่ว่ามันอยู่ต่ำมาก ตอนแรกผมกะกะว่าถ้าเจอทะเลหมอกฟินแล้วผมก็ว่าจะลงเลย แต่ทีเนี้ย ก็คือยังไม่เจอทะเลหมอกนะครับก็เลยมาที่ อ่ากลอเซโล แล้วเขาก็เมื่อกี้เจอพี่เอเวอเรสต์นะครับ เขาก็แนะนำว่าให้ไปโคโจะนะครับผมเพื่อที่จะ ไปดูแม่น้ำสองสีแล้วก็ไปดูทะเลหมอก ตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวสรุปว่าเราอาจจะตั้งกลางคืนนี้คืนหนึ่ง